สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมนายเดมอน หลังจากนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สัปดาห์ละคลิป แล้วก็ยกเว้นช่วงหยุดยาวที่อาจจะเพิ่มมาหน่อย สำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเกมมาแนะนำเช่นเคยกับ Necrofugitive ซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยแต่ demo ให้เล่นนะครับ ตัวเกมยังไม่วางขาย Necrofugitive นะครับ เป็นเกมแนว Dark Fantasy Platformer นะครับ กราฟิก สอง มิติ ที่พูดถึง Alex Mercer นะครับ หลังจากตายไปใน Prototype สอง นะครับ ก็ไปต่างโลกที่โผล่ยุคกลาง โดยที่ความสามารถก็ยังครบอยู่ อืม อันนี้ก็เราเล่นนะครับ คือเกมเนี่ยมันยังไม่ได้วางเนื้อเรื่องใน demo เลยครับ ถ้าจะสรุปง่ายๆนะครับ ก็คือตัวเราเนี่ยมันดันมี skill เหมือน Prototype นะครับ ก็คือในคอมเมนต์ก็จะเห็นแบบนี้บ่อยมากว่า มันคือ Prototype ในแบบอิเซไค สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์เกมไว้ด้านล่างให้ครับ โดยตัวเกมนะครับ เปิดหัวมาด้วยว่าเกมนี้นะครับ ถูกสร้างสำหรับผู้เล่นที่ต้องการความท้าทาย อย่าหวังจะพบกับความเมตตาในเกมนี้ ก็เกมเนี่ยก็เริ่มจากในคุกเลย สอนพื้นฐานให้เราง่ายๆนะครับ โดยหลักๆ มีภารกิจด่านแรกก็คือการหนีออกจากคุก ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะบู๊แหลกหรือแบบ stealth ก็ได้นะครับ ความสามารถของเรานะครับ ก็คือเมื่อฆ่าเป้าหมายแล้วก็ดูดกลืนศพ เราสามารถกลายร่างเป็นคนนั้นได้ครับ โดยคนทั่วไปเนี่ยจะไม่รู้ยกเว้นว่าเราจะกระทำอะไรแปลกๆ เช่นการดับไฟหรือการหยิบของต่อหน้า โดยศัตรูนะครับเมื่อรู้ก็เข้ามาโจมตีทันที และแม้ว่าเกมเนี่ยครับจะให้เราแปลงร่างได้ก็จริง แต่ว่าถ้าเราเคลื่อนไหวเนี่ยตัวเราก็จะมีการเสีย stamina ไปเรื่อยๆ หากหมดนะครับเราก็จะหลุดจากการแปลงร่าง ซึ่งเราก็ต้องเดินไปพักไปนะครับเพื่อให้หลอด stamina ฟื้นฟู ซึ่งการกระโดดก็กิน stamina เช่นกันครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นข้อจำกัดของการแปลงร่างครับ แล้วถ้าคุณเป็นสายบู๊นะครับจะเลือกสู้เลยก็สู้ได้ครับ แต่ก็ไม่ง่ายครับ เพราะอย่างแรกเลยนะครับหลอดเลือดเราเนี่ยมันไม่เด้งเองครับ แม้จะดูดกลืนศพได้นะครับ ก็จะไม่เพิ่มเลือดแต่อย่างใดแต่ไปเพิ่มค่าเกราะแทน ซึ่งเกราะเนี่ยก็จะรับ damage ก่อนเลือดเฉยๆ แต่เมื่อเราสู้ต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราไม่ตายก็สามารถแปลงร่างเป็นปีศาจได้ ซึ่งปีศาจเองก็มีระยะเวลาจำกัดเช่นกัน แล้วก็มีเลือดร่วมกันด้วย แต่ตราบเท่าที่เราต่อสู้นะครับ หลอดปีศาจก็จะคอยเติมขึ้นเสมอครับ และไม่ว่าเราจะผ่านเกมด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับ เราจะได้แต้ม skill point มาอัพ skill เมื่อผ่านด่าน โดย skill นะครับจะแบ่งออกเป็นสองร่างก็คือร่างมนุษย์แล้วก็ร่างปีศาจ อันนี้ก็แบ่งตามแนวการเล่นได้เช่นกันครับ โดยไม่ว่าเราจะเลือกผ่านวิธีไหนนะครับ skill point ก็เท่ากัน โดย demo นะครับมีให้เล่นแค่สามด่านเท่านั้นครับ ต่อมาก็มาแวะกราฟิกกันหน่อยนะครับ ก็บอกเลยว่ากราฟิกเกมนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับ กราฟิกพิกเซลสองมิติครับ ใครก็เล่นได้ แล้วก็แว็บสรุปเลยแล้วกันนะครับ เกมนี้ Necrofugitive สำหรับเกมนี้ผมมองว่าเกมเนี่ยมีความน่าสนใจมาก คือแม้ตัวเรานะครับจะมีความสามารถก็จริง แต่ไม่จัดว่าอยู่ในระดับโกงครับ ตัวเกมไม่มีระดับความยากให้เลือกนะครับ โดยจากที่เล่นเองนะครับด่านแรกเนี่ยก็ไม่ได้ยากมากอะไร แต่พอไปเจอนักฆ่าด่านที่สองนะครับบอกเลยว่าสู้ยากโคตร ถึงแบบนั้นนะครับก็ยังมีวิธีชนะอยู่ ตัวเกมมีวิธีให้เราเลือกเล่นหลายอย่างจริงๆนะครับ บู๊ตลอดก็ได้ถ้ามั่นใจฝีมือ ส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ผมรอว่าเกมนี้จะออกมาในราคาเท่าไหร่ ถ้าอยู่ในระดับที่สมตัวนะครับ หลัก สามร้อย บวกลบก็คงได้ซื้อมาเล่นแน่ครับ แล้วก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้บ้างนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ